โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาพาเปลี่ยนตัวกรอง อากาศนะครับของเครื่อง altis สองพันสิบสอง นะครับ เป็นตัวนี้ ขั้นต้นเดี๋ยวมันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้สองอันนะครับ ก็คืออยู่ตรงด้านนี้ของกรอง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราก็มีอีกตัวก็คืออยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงมุมนั้น เดี๋ยวปลดสองตัวนี้แปลว่าปลดสายไฟตัวนี้ออกไปก่อนนะครับขั้นที่หนึ่งเดี๋ยวมาดู เปิดนี่ นี่ แล้วก็ถอนตัวนี้ถอยหลังนิดนึง ยกขึ้น ได้แล้ว นี่กล่องเก่า สภาพ ดำมาก ได้ตัวใหม่มาราคาสามร้อยนะฮะ เดี๋ยวลองดูข้างใน นี่ ขาวจั๊วะขาวจั๊วะ ทิศทางในการใส่นะครับ มันจะมีทิศทางของมันอยู่ ถ้าเราใส่ไม่ถูกมันจะปิดไม่ได้นะ จะอยู่ด้านนี้ อ่า ด้านเนี้ย ด้านเหลี่ยมก็คือให้มันลงมาด้านนี้นะครับ ส่วนด้านตัวหนังสือให้มันขึ้นด้านบน ฝั่งไม่มีเอาลงล่างไป ฝั่งมนเอาเข้าไปทางนู้น ก่อนอื่น ถ้าเกิดอันนี้เราต้องเป่าลมออกก่อนนิดนึง เดี๋ยวเป่าลม
แจ้งก่อนแจ้งก่อน มันไม่มีน้ำเปลี่ยนก่อน
นี่ตัวโบเวอร์นะครับ เรามาเป่าลมออกก่อน เอหลังจากนั้นประกอบตัวนี้เข้าไปตามนี้นะครับ วางลงเลยแค่นี้ มันจะมีล็อกของมัน เนี่ยมันจะอยู่แน่นแหละ แค่นี้แหละ ใส่ให้ถูกทางนะครับ ก็คือตัวตัวมนจะอยู่ฝั่งนี้ ตัวหนังสืออยู่ด้านบน แล้วก็จับเสียบเข้าไปที่เดิมพอเสียบอย่างนี้เข้ามาแล้วกดลงครับ ล็อกหนึ่ง แล้วก็กลับมาล็อกฝั่งนี้นะครับอีกตัวอ๋อโทษ อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวล็อกสองมันจะอยู่ตรงนี้ ล็อกสองกึ๊บ เก็บสายไฟ เรียบร้อย ทดสอบ อันนี้เอาไปเข้าป่า สามร้อยบาท ชีวิตชิดชึง โอเคเรียบร้อยไม่มีอะไรขึ้นมาด้านบน กรองอากาศปิดได้สนิทแปลว่าจบครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ